แต่เดิมจังหวัดนราธิวาสมักจะประสบปัญหาดินเปรี้ยวนะคะจนไม่สามารถที่จะปลูกปลูกพืชผลทางการเกษตรใดๆได้เลยต่อมาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทราบถึงปัญหานี้ก็เลยมีการออกโครงการแกล้งดินในพระราชดำริค่ะวันนี้คุณชนิชารอดกันภัยมีรายงานเรื่องนี้นะคะได้ไปพูดคุยกับเกษตรกรคนหนึ่งที่มีโอกาสได้เข้าเฝ้ารับเสด็จโดยบังเอิญและกราบบังคมทูลให้ทราบถึงปัญหาในพื้นที่ไปติดตามกันค่ะ
ปัญหาด้านการเกษตรในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสส่วนใหญ่เกิดปัญหาดินพรุดินเปรี้ยวและน้ำเปรี้ยวนะคะซึ่งสาเหตุนั้นมาจากพื้นที่แห่งนี้เป็นจุดเชื่อมกันระหว่างน้ำทะเลกับน้ำจืดค่ะแต่เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนินมาพื้นที่แห่งนี้ปัญหานี้ก็หมดไป โดยมีลุงจันทร์ชาญแท้วัย หกสิบห้า ปีเป็นผู้ถวายบังคมทูลถึงปัญหาต่างๆด้านการเกษตรในพื้นที่ค่ะวันนี้นะคะจะพามารู้จักกับคุณลุงจันทร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ก็
ย้อนไปเมื่อปีนั้นปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
ครับอะไรสองพัน
คุณคุณลุงเจอกับ พระองค์ได้ยังไงคะพบกันได้ยังไง
คือผมทำนาอยู่ข้างถนนกับพี่สาว
ค่ะ
ก็เห็นรถมา เพราะว่าไม่เคยเห็นรถเห็นรถมาสองสามคันก็ ขึ้นมาจากข้างถนนก็มาเจอกับท่านท่านขับรถมาเอง
ค่ะ
ก็พอเจอปั๊บท่านก็ ถามถึงเรื่องโคก ท่านว่าจะไปทางนู้นให้ได้นะ
อืม
ว่าไปไม่ได้ ก็มีพี่สาวลงไปลุยน้ำให้ดู น้ำแค่นี้
ค่ะ
ไปไม่ได้เพราะว่าถนนมันไม่ได้เป็นลาดชัน คือมัน เหมือนกับเป็นหน้าผาก็ ท่านว่าแล้วเป็นพื้นที่ตรงนั้นประมาณกี่ไร่เป็นพื้นที่ดินเปรี้ยวจัด ผมก็ประมาณให้ท่านว่า ประมาณ สองพัน ไร่
อืม
ปรากฏว่า พื้นที่ตรงนั้นทางเจ้าที่เขาไปสำรวจแล้วได้ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ไร่ เป็นพื้นที่ดินเปรี้ยว ดินนี้จะสีดำหญ้านี้ไม่ขึ้นเลยมันจะขึ้นเป็นหย่อมๆเฉพาะตรงที่ขี้วัวขี้ควาย
อืม อ๋อ
อันนี้เป็นพื้นที่ดินเปรี้ยวจ้ะ
คือนั่นหมายความว่า พื้นที่ที่เป็นดินเปรี้ยวในจังหวัดนราธิวาสนี่ไม่สามารถที่จะทำการเกษตรได้เลย
คือทำไม่ได้เลยแต่ในตอนนั้น
ค่ะ
ชาวบ้านคืออาชีพทำนา
อืม
มันก็ต้องทำนาได้บ้างไม่ได้บ้างคือก็ต้องทำ
ค่ะ
อ่าคือต้องทำ
อืมแล้วตอนนั้นพระองค์ตรัสกับคุณลุงว่ายังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้น ท่านไม่ได้ไม่ได้พูดว่าอะไรเพียงแต่ท่านถาม
ค่ะ
ท่านถาม ถึงเรื่องโคกถึงเรื่องว่า จะให้ถามว่าคุณลอกคลองไหมแล้วก็ถามถามถึงพื้นที่ดินเปรี้ยว
อืม
ก็ ท่านว่าเดี๋ยวพอท่านจะกลับ ท่านบอกผมว่าเดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งจะไปโคกในให้ได้นะ
อืม
ก็ปรากฏว่า พอเย็นครับผมกลับไปที่บ้าน กลับไปถึงบ้านก็มีนายอำเภอมา ปลุกผมขึ้นเกือบเที่ยงคืน
อืม
พี่เป็นผู้ใหญ่
ค่ะ
ถามผมท่านนายอำเภอถามผมว่าแล้วได้คุยอะไรบ้างกับท่านในหลวง ผมก็ตอบว่า ท่านในหลวงว่าจะไปโคกในให้ได้
อืม
พอสว่างออกก็ มีรถขององค์การรถของรพชรถแทรกเตอร์รถ อะไรมาทำถนนสามวันเสร็จอันนั้นระยะทางก็ประมาณหนึ่งกิโล
ค่ะ
ก็ ท่านก็เสด็จไปในอาทิตย์นั่นแหละ
อืม
แต่จะไม่มีใครรู้เหมือนกัน
ค่ะ
ผมก็ไปไปเที่ยว กลับมาเขาก็มีคนเล่าว่าท่านในหลวงเสด็จที่โคกใน
อืม
ผมก็ไปอีกเข้าไปเขาเสด็จ
อืม
ผมก็ไม่รู้ธรรมดาเขาไม่เข้าผมก็เข้าไปถามทหารอีก
อืม
อ่าว่า ถ้าผมให้ท่านในหลวงไปที่โคกอิฐนี้
อืม
ได้ไหม
ค่ะ
ทหารว่าแล้วจะไปยังไงผมว่าไปกับเรือผมมีเรือมา ทหารนั้นว่าได้ ผมก็เอาก็เอาเรือมาตั้งก็เอาเสื่อไปปูในเรือแล้วก็มีเอาผ้าขาวม้าไปปู ท่านก็เสด็จลงไปในเรือพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้า ผมคนถือท้ายเรือท่านก็มาที่โคกอิฐหมายถึงว่าเดี๋ยวนี้ก็เขาเรียกว่าที่โบราณสถาน
อืม ที่เห็นด้านหลังนี้นะคะเป็นเกษตรผสมผสานในพื้นที่ของคุณลุงจันทร์นั่นเองนะคะซึ่งพื้นที่นี้ก็ได้แนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในการน้อมนำเอาพระราชดำริพระราชดำรัสของท่านมาทำการเกษตรนี้แต่เดิมค่ะก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ได้ต้องบอกว่าพื้นที่นี้ค่อนข้างที่จะเป็นดินเปรี้ยวดินพรุแล้วก็น้ำพรุด้วย
ครับคือ ครั้งแรกก็ ทางศูนย์พิกุลทองก็ให้หินปูนฝุ่น
ค่ะ
แล้วก็ปูนขาวเลยคือโรยครั้งแรกก็ คือเราใส่เฉพาะ โคนต้นที่เราปลูกก่อน
ค่ะ
เหลือก็ถ้าเป็นบ่อปลาก็โรยบนคันบ่อก่อน อันนี้โรยบนคันบ่อ
ถ้าถ้าสมมติถ้ายกตัวอย่างถ้าเป็นต้นมะพร้าวต้นนี้ถ้าเราจะบุกต้นมะพร้าวแล้วก็
ใส่ในในโคนในโคน
ลง ใส่ใส่โคนนี้
ที่หลุมก่อนก้นหลุมบ้างครับ
ค่ะก้นหลุม
อ่าก้นหลุมคือก้นหลุม
ก็คือใช้เวลานานไหมคะกว่าพืชผลจะออก
คือ อ่าครั้งแรกมะพร้าวนี้ระยะ มะพร้าวก็สามปี
ค่ะ
เริ่มเริ่มได้ผล อ่า บางเช่นมะนาว
ค่ะ
ก็ขึ้นช้าหน่อยเราต้องลองผิดลองถูกเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ดินเปรี้ยวจัด
ค่ะ
คือการทำนี้ ถ้าเราไปถากหญ้าหมด
อืม
พอถึงฤดูแล้งดินก็แยกแตกระแหง
ค่ะ
ทีนี้ตาย มันตายทีนี้ต้นไหนที่ เราไม่ได้ไปถากหญ้าทำไม่ทันปรากฏว่ามันไม่ตาย คือ ความรู้มันจะเกิด ขึ้นกับ ของที่เราทำ คือก็มีเจ้าหน้าที่มาแนะนำ
ค่ะ
ให้ ปรับน้ำด้วยการปรับน้ำด้วย การใส่หินปูนฝุ่นหรือปูนขาวนี่ แล้วก็ขี้วัว
ค่ะ
ใส่ลงไปในน้ำ คือครั้งแรก ผมก็ ไม่รู้ถึงคุณค่าของ ปุ๋ยขี้วัวที่เราใส่ลงไปในน้ำเหมือนกันว่าคิดว่าเออ นึกว่าใส่แล้วมันเสีย ปรากฏว่าพอเราใส่ลงไปในน้ำ น้ำดีเราก็ตักน้ำขึ้นมารดต้นไม้รดผัก อ๋อนี่มันเป็นอย่างนี้นี่
อันนี้ก็คือวิธีการแก้ดินเปรี้ยวน้ำเปรี้ยวแล้ว
วิธีการ แก้ดินเปรี้ยวครับ
ต่อมาล่ะเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรผสมผสานเราทำยังไงบ้างคะพื้นที่
ผสมผสานนี้
ค่ะ
คือถ้าพื้นที่ดินเปรี้ยว เราต้อง ทดลองทุกอย่าง สิ่งไหนที่ไม่มีในพื้นที่
ค่ะ
ของที่พอจะเราก็เอามาปลูก เอามาฝังไว้
คุณลุงพาไปดู
ที่ พื้นที่ดินเปรี้ยวนี้
ค่ะ
มันเป็นอย่างนี้หนึ่งสัตว์เลี้ยงเราต้องพยายาม เอาสัตว์เข้ามาเลี้ยงด้วยในพื้นที่ของเราเพราะจะได้เป็น ปุ๋ยแล้วก็ปรับสภาพดินได้ดีด้วย อ่า
ก็คืออันนี้
อันนี้
นะคะผู้ชมอันนี้เป็นคอกหมู
เช่น คอกหมู
คอกหมูนี้ก็คือเมื่อมีมูลของหมูแล้วก็สามารถที่จะนำมาเป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยอย่างดีเลย
ค่ะ
อ่า อันนี้เป็น
อันนี้คือคอก
คอกหมูเลี้ยงหมูคือจะทำมาตลอด
แล้วด้านขวานี้คืออะไรคะ
อันนี้อันนี้เป็นคอกเป็ด
นี่เป็นคอกเป็ดคุณผู้ชมอันนี้คือคอกเป็ดนะคะนอกจากมีคอกหมูแล้วมีคอกเป็ดด้วย
คอกเป็ด อ่า คอกเป็ด อ่า
แล้วก็ ตอนนี้ ตอนนี้เลี้ยงหมูกี่ตัวคะคุณลุง
ตอนนี้ก็มีหมูอยู่ห้าตัว เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลี้ยงนี่เลี้ยงขายด้วย
ห้าตัว อ๋อ ขายด้วยเลี้ยงด้วย
อ่า
ทีนี้ ด้านหลังนี้เป็น
สวนมะพร้าวน้ำหอม
สวนมะพร้าวสวนมะพร้าวน้ำหอม
แล้วก็ลงเป็นยางพาราเพื่อ ทดลองว่าพื้นที่ดินเปรี้ยวนี้ มีต้นอะไรบ้างที่มันจะ ขึ้นในพื้นที่ดินเปรี้ยวจากพื้นที่ที่ว่าทำอะไรไม่ได้เลย คือเราต้อง มาทำให้เห็นว่าอ๋อมันขึ้นทุกอย่าง ของที่เราใช้ที่ ดีที่สุด คือ ใส่ปุ๋ยอะไรก็ไม่เท่าใส่ใจ อันนี้ดีที่สุดคือใส่ใจ
จากดินดีน้ำดี ทำให้ชีวิตคุณลุงดีขึ้นยังไงบ้างคะ
เมื่อก่อน ผมเป็นชีวิต ที่ลำบากมากที่สุด คือเป็นคนกำพร้าพ่อตั้งแต่อายุสิบเอ็ดปี อยู่กับแม่แม่เป็นคนขี้โรคแล้วก็อยู่กับพี่ชายอีกคนหนึ่งพี่ชายคนพิการ ผมต้องขึ้นโรงเรียน อาทิตย์หนึ่งไปก็ได้แค่สองวัน ความลำบาก เมื่อก่อนแต่พอไม่ได้เจอกับ ท่านในหลวง ชีวิตของผมดีขึ้น แล้วก็ ผมได้มีทุกอย่าง เดี๋ยวนี้ คนที่เขามี ก็พอมี กับเขาสิ่งที่ให้ผมมี อย่างทุกวันนี้คือ ท่านในหลวง อันนี้แหละ ที่ ถึงแม้ว่า ท่าน ไม่มีชีวิตอยู่ ผมก็จะทำ เศรษฐกิจพอเพียงและเป็นศูนย์เรียนรู้นี้ต่อไปจนกว่า ผมจะทำไม่ได้อันนี้ผมตั้งปฏิญาณไว้เลย ครับ
เอาละค่ะและนี่นะคะก็เป็นพระเมตตาพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์มีต่อคุณลุงจันทร์และครอบครัวนะคะที่ทำให้ทุกวันนี้ชาวเกษตรกรในพื้นที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นก็เพราะว่ามีดินดีน้ำดีชีวิตจึงดีขึ้นค่ะขอบคุณลุงจันทร์มากค่ะ